เอออกมา นิ้วน่าจะหัก นิ้วผม
ตำรวจเรามีใครเป็นไรไหม
ตำรวจเรามี
ก็มีผมกับพี่กิตสองคน ฮะ ฮะ อยู่เนี่ยเขายังไม่ให้เอารถออกเขาบอกรอสามศูนย์มาถ่ายรูปแป๊บนึง
ตามมาแล้วหนึ่งคัน
ครับครับครับ
ผมได้พี่อันน้องเลยพี่อันกูตัวพี่อัน พวกแฝดไปด้วย
น้องพี่วานเอากุญแจมือไปให้เขาที่โรงพยาบาลพิเศษ ผมปาดปุ๊บพอมันล้ม ยิงใส่เลย พอยิงใส่เสร็จปุ๊บมันก็วิ่ง
ไปตามมันโดนได้
เราไล่มาไหม
ถนนใหญ่ ถนนใหญ่เขาเลี้ยวเข้าซอยประปา
ก็เปิดไฟไว้ทั้งหมดเลย
อ๋อเข้าท่วมได้เข้าไฟแดงนู่นมาครับแล้วก็มาเลี้ยวเข้าตรงนี้
เราเรียกไงแล้วเขายิงเราเลยไงหรือไง
ก็ซอฟไฟบีบแต่ตลอดทาง ให้จอด
แล้วเขายิงยิงเรากี่นัดอ่ะ
ก็ เท่าที่หมอบอยู่ในรถก็หน้าประมาณสี่ห้านัดแล้วก็วิ่งหนีแล้วก็หันมายิงอีก
เข้ามาตั้งแต่นี่
เจ้าที่ตำรวจเรามีใครเป็นไรไหม
ไม่เป็น
นี่ห้านี่
แสดงว่ามันแสดงว่ามันมากับข้าง ใช่ไหม ไอ้เมกาบอกว่าปวด ไปเที่ยวที่วัดม่วงเนี่ยมั้ยใช่ มันเข้าไปที่
ลองเข้าไปเพื่อน
ปืนมันพร้อมมาก
ตรงนี้พอแล้ว
ตอนแรกคุมผู้ชายได้ไปเจอผู้หญิงไปหลบอยู่ในห้องน้ำบ้าน
คนหนึ่ง คนสอง
ครับ
ลองราชาเลย
ไม่ไหวสารไหวอะไรเลยเข้าเวร
หมาเหลือเกิน
เขาจับพยาน มีปืนอยู่ใช่ไหมไอ้ตีใช่ไหม
ช่วงเวลาสิบนาที
ไม่ใช่
พอสองอยู่เดี๋ยวมา
ไม่ใช่
ขอถอ
ขอขอ แล้วไอ้ตัวที่ชุดเราคุมอยู่นี่คือคนยิงใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
เอาเป็นมือปืนเลยใช่ไหม แล้วไอ้คนที่วิ่งหนีเนี่ย
คนขับผู้หญิง
คนที่คนคนที่ยิงใส่เนี่ย
คนที่เนี่ยเราปาดแล้วยิงเราเนี่ยมาที
มาสองคนผู้หญิงครับผู้ชายซ้อน
โอเคแล้วคนยิงคือผู้ชาย แล้วเราจับได้ด้วย ผู้หญิงคนขับรถเฉย
ใช่
ไล่จุดจุดไล่ตรงตรงแรกตรงไหน
จุดแรกตรงไหน
คนขับเป็นหญิงใช่ไหม
คือผมยูเทิร์นกลับมา
อ่าอ่า
มาตามมาตาม
เป็นผู้หญิงด้วยเหรอ
ใช่ มาตามมาตามทันตรงตรงเลี้ยวซ้ายเข้าประปาพอดี
ยูเทิร์น
ยูเทิร์นเลย
เลยปั๊มปตทไปแสนนะ
ใส่หลายนะ
เราก็กลัวเลยมันบอกรถเก๋งชนมา
ครับ ตอนเกิดเหตุนะครับ เราได้ยินเสียงปืนใช่ไหม
ได้ยินเสียงปืน
กี่นัดนะครับ
ก็หลายนัดอยู่หรอก หลายนัดอยู่อ่ะ
ครับ
แล้วแล้วทีเนี้ยพอสักพักพอนั่นเราลุกขึ้นมา เราลุกขึ้นมาจากที่นอนอ่ะ แล้วพอนั่น พอนั่นเราลุกออกมาแล้วก็มาเดินมาข้างนอกเนี่ยแล้วไอ้ผู้หญิงมันเดินเข้าไปขอความช่วยเหลือ มันว่ารถเก๋งชนมามันว่าอย่างนี้ใช่ไหมขอความช่วยเหลือทีนี้เราก็บอกให้ลูกสาวโทรไปหาตำรวจให้ตำรวจมา แล้วพอนั้นมันบอกว่า พอโทรไปสองเที่ยวแล้วตำรวจมาทีมันบอกว่ามันจะไม่เอาตำรวจแล้ว เราบอกว่าไม่ได้ เรื่องนี้มันต้องถึงตำรวจยังไงต้องให้ตำรวจมาเนี่ย ก็เลยให้มันไปหลบข้างในเพราะเราเห็นรถเก๋งอะเราก็กลัวนะ เราก็กลัวเราก็กลัวว่ามัน มันจะมาซ้ำเงี้ยเราก็กลัว เราก็ให้มันหลบข้างในก่อน มันใช่รถเก๋ง
เก็บไปแล้วหรือเปล่า ผมเดินยังหาของไม่เจอเลย
กลับไปบ้าน
มันไม่ชอบทะลุออกอ่ะ เปิดก็ได้แต่เปิดเปิด
เนี่ยในเนี่ย นี่หัวถืออยู่ในเนี่ยหัวหัวต้องมีครับ อยู่ในรถแน่นอน
พาบ้างเลย
ว่าปอกมันยิงก่อน
ที่เขาพูด ตามที่สัมภาษณ์ตำรวจแค่นั้นแหละพอ เดี๋ยวลองเลยเข้ามานี่เลย ออกมานี่ลองยังอยู่ใช่ไหม
เราเราได้ยินเสียงปืนไหมครับ
ได้ยินกัน
ครับได้ยินกี่นัดนะฮะ
ได้ยินประมาณ
เริ่มกันนะ
ตรงเนี้ยห้ามันหลุดไปประมาณสอง
อืม
แล้วแถวเนี้ยตรงเนี้ยรัวประมาณห้า เออตรงเนี้ยรัวประมาณห้าแล้วก็ไปทางโค้งประมาณสองนะถ้าจำไม่ผิดนะ แป๊บเดียวแป๊บเดียวก็ มันไปเจออยู่ที่บ้าน
เข้าไปถึง
เดินลงมาจากบ้านพี่จ่าเลยพี่ข่าแล้วโอ้โหคนลุกเนาะ คุยมา
ไม่ให้ช่วย
ผมอยู่ไปอยู่ตรงต้นมะม่วง
ผู้หญิงคนเดียวที่วิ่งเข้าไปนะผู้หญิงคนเดียว
เข้าไปเป็นผู้หญิงคนเดียว
อ๋อคือวิ่งเข้าไปขอความช่วยเหลือใช่ไหม
ไม่ใช่อะเข้าไปหลบอยู่ตรงใต้ต้นมะม่วงหน้าห้องน้ำที่บ้าน
ป้านี่นะมันหลบบอกว่ารถเก๋งชนมัน
เออมันบอกว่ามันมีเรื่องกัน มันนึกว่ามันแบบกินเหล้ามาแล้วมีเรื่องกับอะไรกับพวกวัยรุ่นที่ไหนก็
เดินลงมาพี่พี่ขาพี่ขาพี่ขาโอ้โห อะไรวะเนี่ย
อันนั้นไม่ใช่พี่เครื่องสำอางผู้หญิง ผู้หญิงชื่ออะไร
หลายอยู่
ณัฐพงษ์วันดี
บ้านข่าว แต่คนแก่อยู่ข้างในครับสองคน บ้านอยู่บ้านเปล่าเขาจะมาเฉพาะตอนกลางวัน เนี่ยมีโรคประจำตัวด้วย
เรียกวันให้ลูกสาวเขา